ตังวามุตตังวาอิทธิวาปุริโสวากุมาโรวากุมารีวาราชกุมาโรวาราชกุมารีวาราชาเทวิวาเสนาวามุนติวามันติโตวาสมโนวาสเพชนาปริยยันติปริเทวันนาปิปิมะมะนะอิอิสวาสุสุนะโมพุทธายะนะลำพึงโมคิดถึงพุทธสุดสวาทาคือลูกในอุทธร นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูอิทธิปุริโสมารกูสวาหะอ่อนใจ โมปราโสพุทธละรวยทาละรวยยะเป็นที่รักแก่คนทั้งหลายนะงวยงงโมหลงไหลพุทธใครใครทาลองให้มหากูสวาหะสวาโหม ที่ท่านรับชมอยู่ในขณะนี้คือสุดยอดเครื่องรางที่สร้างสืบสานกันมาตั้งแต่บรรพกาลจนถึงปัจจุบันนั่นก็คืองั่ง พ่องั่งพระงั่งไอ้งั่งหรือพ่อพญางั่งแล้วแต่จะเรียกขานกัน เป็นงั่งสองรุ่นสองแบบของสำนักอาสมบารมีพ่อแก่จังหวัดสุพรรณบุรี งั่งตาตั๊กแตนหรืองั่งตาโปนเกตตรงใต้ฐานนั้นบรรจุชันโรงใต้ดินเครื่อง <coughs> ของทนสิทธิ์อาถรรพ์รุ่นนี้เป็นงั่งเกตคด นะตาตั๊กแตนหรือตาโปนเกตคดเช่นกันนะบรรจุชันโรงใต้ดินเช่นกันวัตถุดิบที่นำมาสร้างเป็นเนื้องั่งรุ่นนี้ก็คือสำริดสัตตโลหะ เป็นเนื้อสำริดโบราณผสมด้วยสัตตโลหะถือว่าเป็นเนื้ออาถรรพ์ งั่งคือสุดยอดเครื่องรางที่มีอานุภาพใช้ได้ทุกทางและไม่มีข้อห้ามใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะใช้ทางสูงต่ำหรือดำขาวใช้ได้ทั้งสิ้นการพกพานั้นสะดวกก็คือแขวนเอวนะใช้แขวนเอวจึงได้เลี่ยมพลาสติกทำสองห่วงเอาไว้พร้อมที่จะใช้เชือกหรือสายร่มคล้องแล้วก็แขวนเอวได้สะดวกจะใส่กระเป๋ากางเกงก็ได้หรือใครจะเอาห้อยคอก็ได้ไม่ถืออะไรทั้งสิ้นงั่งมีอานุภาพเด่นในทุกๆทางตามแต่จะอธิษฐานใช้เอาว่าคาถากำกับเจ็ดจบอะจังงังงังอนุโลมาปฏิชายันเตอะจังงังงังอนุโลมาปฏิชายันเตว่าคาถาให้ครบเจ็ดจบแล้วตั้งจิตอธิษฐานนะจะใช้ในทางค้าขายก็ได้จะใช้ทางแคล้วคลาดปลอดภัยก็ได้ใช้ทางมหาเสน่ห์มหานิยมแก่เพศตรงข้ามหรือให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา <coughs> สงสารก็ได้ใช้ได้ทุกทางถือเป็นเครื่องรางที่ว่ามีอานุภาพนะใน <coughs> ทุกทางใช้ได้ทุกทางทุกด้านนะ <coughs> และก็เป็นที่นิยมนับแต่โบราณกาลมาจนถึงปัจจุบัน